สวัสดีค่ะ ชื่อประภาวรินทร์ชัยรินค่ะ เอ ศูนย์สี่สี่ ชื่อองุ่นค่ะ
เมื่อใดที่สายลมพัด ดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธออยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใยกัน เพราะรักแท้ก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ โอ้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  ลมจะพัดมาจากทิศใดก็ตาม สายลมเป็นดังสายใหญ่ เชื่อมใจเราไว้ไม่ห่างให้เราผูกพันแม้ต้องห่างไกล I love you, who, who, but I gonna stay true, who, who, my Mara got me on my knees, I'm begging please stop playing game. I don't know what this is, but you got me good, just like you knew you would. Who, who, I don't know what to do, but you do it well. I'm under your spell. You got me begging you for mercy. Who, who, why won't you release me? Who, who, you got me begging you for mercy. Why won't you release me? Who, who, I said release me. ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรี
ขอบคุณค่ะ